สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาในเสื้อลายการ์ตูน เพื่อความสดใสต้อนรับปีใหม่ ปีทองของเราอีกหนึ่งปีนะคะ ขอให้เป็นปีที่สดใสสำหรับทุกคนนะคะร่ำรวยเงินทองมีความสุขเยอะๆ เจอแต่ความรักที่ดีๆเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นหัวข้อ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามเจอกันที่ที่ทำงาน ไปเจอกันที่ยิมฟิตเนสหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันประหลาดประหลาดมันดูมันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ ต่อให้พูดว่าชัดเจนแล้ว แต่ในใจเรามันยังมีบางอย่างอยู่ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ดูได้ทุกราศีเลย หัวข้อก็อย่าไปใส่ใจมันมากบางทีเราก็ตั้งไม่เป็นคุณเหมือนที่เราเคยบอกไปนั่นแหละค่ะ เราไม่ค่อยชำนาญเรื่องการตั้งหัวข้อภาษาไทยสักเท่าไหร่ <laughs> นะ อ่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนทางช่องดูโฆษณาให้เอ่ยกด Super Thanks นู่นนี่นั่นให้นั่นแหละนะ อย่างที่เราเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งเราบอกว่าเราอิจฉาช่องคุณคัลเลนมาก Super Thanks ทีหลักพันขึ้น โอ้โห สาวๆแบบแม่ยกเปหนักมากช่องเราไม่มีนะ <laughs> ไม่มีเลย ยังไงแล้วนะคะ รวยแล้วก็อยากรวยอีกนะคะ ใครไม่ชอบตังค์ใช่ไหม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาดู ดีกว่าว่าพลังงานของเขาในวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ค่ะมาดูพลังงานกันต่อเลยนะคะ ในวันนี้นะเราแบบว่าไม่สามารถอัดคลิปได้เกินครั้งละ4คลิป คืออัด4คลิปนี่คือเสียงหายหมดเลยนะคะ อันนี้คลิปที่2เองเสียงเริ่มไปแล้ว โอ้ยมา ต้องพยายามแบบรักษาเสียงตัวเองแล้ว เดี๋ยวจะอัดคลิปได้ทีละน้อยๆ เนาะ มา เพราะฉะนั้นแต่ละคลิปของเราก็จะไม่ยาวนะคะ เนื้อเนื้อเน้นๆ ไม่พูดมาก อ้าว มา Four of Swords Reverse นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ คนที่คุณคิดถึงก็คิดถึงคุณมากเช่นกันนะคะ ใครจะไปรู้อาจจะไปแอบดูดวงเพื่อคุณก็ได้นะ ไปแอบดูไพ่อาจจะมาดูช่อง Tati Tarot อุ้ยทัตติบอกว่า คนที่คิดถึงกำลังคิดถึงเหมือนกัน อู้ <laughs> ส่งพลังงานหากันเลยปิ้งปิ้งพรุ่งนี้เช้าก็อาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวไปหาเลยที่บ้าน นั่น <laughs> Magician ใครจะไปรู้ เขาอาจจะมาดูจริงๆก็ได้นะคะ <laughs> ขนาดคู่กรณีเรานะคะ เป็นอังกฤษนะ ยังมาดูคลิปเราเลย ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนางบอกว่ายังขำเลย ขำอะไร ขำตามเธอว่างั้น โอเค <laughs> ว้าย <laughs> คุณ เราไม่ได้พูดไปมั่วซั่วนะคะ เราสัมผัสพลังงานได้ตั้งแต่ใบแรกเลย แล้วเราชอบไพ่สำรับนี้มาก เพราะว่าเขาเขียนออกมาเป็น story ที่ มันอ่านง่ายมากเลย แล้วไพ่สวยด้วย อ่ะ Four of Wands upright จะมีใครมาขอสถานะเร็วๆนี้แหละ <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นสุดๆด้วยนะ The Tower upright ไม่ต้องไปตกใจนะคะ The Tower เอ้ยเดี๋ยวนะ The Tower หน้าตาเหมือนแบบ เอ๊ะมันมีที่ที่หนึ่งที่เราเคยไป ที่นอร์เวย์ อย่างนี้เลย เราจำชื่อไม่ได้ เพราะว่าภาษานอร์เวย์นะชื่อสถานที่มันจะรุดแก๊กอะไรอย่างเงี้ยนะนึกออกปะ คนที่อยู่นอร์เวย์จะเข้าใจนะคะ ใครอยู่นอร์เวย์แล้วนึกถึงไอ้อย่างเงี้ยที่มันคล้ายๆอันเนี้ย พิมพ์ให้เราหน่อย เราลืมชื่อนาง เหมือนเลย แม่เดี๋ยวค่อยมาเปิดดู The Tower ว่ามาทำไมนะคะ Nine of Pentacles Reverse แต่จริงๆเหมือนเราจะรู้คำตอบเราละว่ามาทำไม Queen of Cups Reverse นะคะ โอ้ยคุณคะเราคิดว่าคนคนนี้เครียดความเครียดลงกระเพาะ เพราะเรารู้สึกได้ว่าเขากำลังปวดท้อง เหมือนคนที่เครียดเยอะๆแล้วปวดท้องนึกออกไหมแล้วกินอะไรไม่ค่อยได้นะคะ Five of Swords Reverse เป๊ะเลยคุณเอ้ย คิดถึงคุณมาก แล้วก็เสียดาย หลาย ๆ อย่างที่มีโอกาสได้ทำแต่ไม่ทำตั้งแต่แรก The Lovers Reverse นะคะ ขนลุกอะจริง ๆ นะ คนคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับความเครียดด้วยนะคะ Ace of Wands Upright คุณขาเมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมว่า ใจตรงกันเป๊ะๆ เดี๋ยวตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวไปหาที่บ้าน มีความเป็นไปได้สูงนะสำหรับบางคนที่ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะคะ คนคนนี้อาจจะไปหาคุณที่บ้านหรือถ้าการไปหามันลำบากจนเกินไปแล้วมันช้าเกินไป เขาจะส่งข้อความมาหาคุณเร็วๆนี่แหละจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้อันนี้เราซีเรียสนะ ไม่ได้พูดเล่น เราไม่เคยพูดเล่นในคลิป แต่เราพูดตลก <laughs> ทำให้มันขำไม่เฉย แต่เนี้ยซีเรียสเพราะอะไร เพราะเขาปวดท้อง เรารู้สึกได้เลยว่าเขาโอเคไม่โอเคกับช่องท้องตัวเองในตอนนี้ เพราะเครียด คิดเยอะ บวกกับเครียดเรื่องงานด้วยนะคะ เอาต่อจ้า Four of Cups เป๊ะเลย มาทีนี้เรามา clarify The Tower เราจะได้ clarify ในหัวเราด้วยว่ามันมาเพื่ออะไรท่าดา โอ้ย Nine of Swords upright ความคิดค่ะ ฟุ้งซ่าน อ่ะ ขออีกใบแล้วกัน เพื่อความชัวร์ Seven of Swords อีกแล้วคุณเอ้ย เป๊ะ คนคนนี้เครียดนะ ตอนนี้คิดวนอยู่ในหัวเลย เอาเรื่องคุณออกจากหัวไม่ได้หรอก มุ่งมั่นกับความสัมพันธ์นี้มากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ The Tower เข้ามา มันมาอยู่ระหว่างกับสิ่งที่เขามีโอกาสได้ทำแต่เขาไม่ได้ทำ ในขณะที่คนอื่น ๆ อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ เขาไม่ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดคุณเท่าที่เขาใกล้ชิดเลยด้วยซ้ำแต่เขาดัน ได้รับโอกาสดีๆเพราะอะไรเพราะเขาพยายามแต่คนคนนี้ดูเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้พยายามเลยมีแต่คุณคนเดียวเลยที่อย่างงั้นอย่างนี้อย่างโง่นั่นนี่นั่นนี่นั่นให้ตลอดจนเคยตัวแล้วสุดท้าย มันมาถึงจุดที่คุณรู้สึกว่า มาฟังทติแล้วทติบอกว่าเรื่องของมึงเลยค่ะคุณก็เลยเรื่องของมึงเลยค่ะบ้าง คราวนี้ก็จะเป็นจะตายไงคะคุณสังเกตไหมเราเคยโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวด้วยว่า ผู้ชาย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะบอกก่อนนะผู้ชายถ้ามาดูคลิปนี้เอาไปแปลงเพศเองนะคะว่าเป็นผู้หญิงใช้สมองนิดนึงค่ะบางครั้งพวกคุณผู้ชายที่มาดูบางคนก็ไม่ฉลาดเลยขนาดพูดอยู่นะคะผู้ชายก็ดูได้ผู้หญิงก็ดูได้ค่ะอุตส่าห์บอกแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะยังมาพิมพ์ถามอีกไม่ใช่พิมพ์ถามพิมพ์ตำหนิว่าดูให้แต่ผู้หญิงทำไมไม่ดูผู้ชายบ้างสมองฝ่อแบบนี้ไงคะผู้หญิงถึงไม่เอาไปแก้ไขนะ อ่ะ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนไม่ได้เหยียดเพศหรืออะไร เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดก็คือ เรายังเคยไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเลยว่าผู้ชายเขามีญาณวิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะคะเขาจะสามารถรับรู้พลังจิตจากผู้หญิงได้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะ move on กำลังจะเทเขาไป แล้วจากที่เขาเงียบๆอยู่เขาจะโผล่มาดักหน้าคุณทันที แล้วถ้านิสัยดีหน่อยเขาจะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยตัวเองให้มันดีขึ้นเพื่อที่คุณจะได้ไม่เทเขาอีกแต่สำหรับคนที่นิสัยไม่น่ารักเขาก็จะทำเหมือนเดิมซ้ำๆทำให้คุณตายใจแล้วก็ทะเลเต๊ดหายไปใหม่นึกออกไหม <coughs> ดังนั้นฟังนะคะหนุ่มๆ ที่มาฟังคลิปอะฟังให้ครบทุกคำแม้กระทั่งผู้หญิงก็ด้วยมันมีอยู่คลิปหนึ่งพิมพ์ซะยาว เรื่องคนนิสัยไม่ดีนี่เรายังไม่ได้พูดเลยว่าคนรวยหรือคนจนนิสัยดี อย่าเหมารวม ดังนั้นฟังที่เราพูดชัดๆนะคะเราไม่เคยใช้คำศัพท์ที่ มันแบบ ถึงขั้นมนุษย์ทั่วไปฟังไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นแล้วหนุ่มๆค่ะ เราไม่ได้ว่าคุณนะเราแค่บอกตามคลิปคืออุปนิสัยของคนเนี้ยเขาเป็นอย่างนี้เลยพอเขาสัมผัสได้ว่าคุณกำลังจะไปและเขาก็จะรีบกลับมาทันทีแต่เราตอบไม่ได้ว่าจะกลับมาอยู่ยาวไหมแต่จากหน้าไพ่คือกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วมีความเครียดสูงมาก ดังนั้นมันมีอยู่หลายกรณีเลยคนเราที่กลับมาหากันเพราะอะไรหนึ่ง ต้องการพลังงานดีๆในชีวิต ต้องการให้ใครสักคนรักแต่ถามว่าจะรักตอบไหมก็ ตอบไม่ได้อีกว่าจะรักตอบหรือไม่ แล้วอีกอย่างรักจริงๆก็มี มันมีหลายกรณีเราถึงที่พูดอยู่เรื่อยๆไงว่าเราจะเป็นคนที่ไม่กล้าคิดเลยว่าใครเข้ามาแล้วมาจีบเพราะอะไรรู้ไหม มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หรอกค่ะความรู้สึกมนุษย์นะให้มันมาเป็นแฟนเราก่อนเราค่อยว่ากัน แล้วเราไม่คิดด้วยนะว่าใครเข้ามาแล้วชอบหรือไม่ชอบเราเราเฉยๆ เพราะเราเป็นพวกที่เรื่องของมึงเลยค่ะนิสัยเราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้ว อยากมีความสุขในชีวิตอย่าไปกะเกณฑ์มากนะคะ ว่าคนนี้เขามาคุยกับเราแล้วเขามาจีบเรา แล้วหรือเขาหายไปเพราะเขาคิดว่าถ้าอยู่เดี๋ยวเขาจะหลงรักเราโอ้อย่าไปคิดขนาดนั้นเอาแค่ว่าเออมันอาจจะไปทำอะไรของมันนึกออกไหมเพราะเท่าที่ดูงานการก็เยอะอยู่นะคะ คนคนนี้ แต่ที่แน่ๆเลยเขา manifest คุณ คืออธิษฐานจิต พยายาม สร้างพลังงานดีๆให้ตัวเองเพื่อที่จะได้คุณมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละ เพราะอย่างที่บอกคือพลาดโอกาสดีๆ ไปเยอะแล้ว แล้วกลับมาคราวนี้ ก็ค่อนข้างกลัวนิดนึงนะว่ามาแล้วคุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่าด้วยนะ อ่ะมาดูไพ่ข้อความสิคะ <coughs> ว่าจักรวาลโอ้ไม่ใช่จักรวาลพูดผิดตาคนนี้ หรือผู้หญิงคนนี้เนี่ย มีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างอู้แต่ละพลังงานแกคือแกดูเครียดจริงนะคะ ดูนอนน้อย ดูคิดมาก เราเห็นคู่กรณีเรา2-3วันที่แล้วก่อนที่เขาจะไปทำงาน เราเห็นเขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนพิมพ์เยอะมากอะคุณ แล้วจากนั้นแบบเหมือน he แบบ freak out แล้วก็ไม่ส่งข้อความมาลบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แล้วก็หายไปทำงาน แต่ก็แอบมาส่องเราอยู่ จากนั้นอยู่ๆก็ส่งข้อความมา ถามเราว่า เราอยู่ไหน เราก็งง เอ้ากูก็อยู่ตรงนี้แล้วจะกูอยู่ไหนตี 4นึกออกไหมจะให้อยู่ไหนก็อยู่บนเตียงสิคะ งง นี่แหละค่ะ ผู้ชายมันเป็นอย่างนี้แหละบางทีพวกคิดอะไรแบบ นึกออกไหม แปลความหมายผู้หญิงไปโน้นบางที แต่ไม่ใช่ผู้ชายนะผู้หญิงก็เป็นอยู่ที่บุคคลด้วยค่ะ ส่วนเราเหรอ มันพิมพ์มาอย่างนี้ก็อย่างนั้นแหละ บางทีมันหลอกด่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลอกด่าก็คิดว่าอย่างนั้นนึกออกไหมอ่ะมา เฮ้ย <laughs> อ่ะเขาบอกว่า universe นะคะ คือจักรวาลนะต่อสู้ทุกทางเลย เพื่อให้คุณสองคนได้มาลงเอยกัน จ้า ลุยค่ะ เป๊ะ เอ้า เขาบอกเขารู้สึกผิดนะคะ ที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณเลย แต่ถ้าตอนนี้เขากลับมาคุยกับคุณอีกครั้งอะโอเคป่ะ ไม่รู้ ดูความประพฤติก่อนนะ นะคะ <laughs> อ่ะ นี่ <laughs> เขาบอกเขารู้นะคะ ว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหน แล้วตอนนี้เขาพร้อมที่จะมีแค่คุณคนเดียว เดี๋ยวนะ มีแค่คุณคนเดียว เดี๋ยวค่อยมา clarify ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าทำงานหัวลาน้ำก็ได้ เหมือนคู่กรณีเราที่เราพูดไป อันนั้นไม่มีใครจริงๆทำงานโคตรเยอะเลย <laughs> อ่ะมา แล้วก็อันนี้นะคะ ว้ายเขาบอกเขาหลงรักคุณมากเลยค่ะกำลัง in love สุดๆเลยตอนนี้ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในสายตาเขาถึงแม้มนุษย์เราจะไม่มีความสมบูรณ์แบบหรอก แต่สำหรับเขาเนี่ย มัน perfect สำหรับเขาแล้วนะคะ มา เอ้าอะไรของมันเนี่ยเขาบอกเราต้องปล่อยให้ต่างคนต่างคู่ ปล่อยให้เดินจากไปคืออะไร เดี๋ยวเราขออีกใบหนึ่งแล้วกัน Let go อะไรอ่ะ นิสัยเหรอ โอ้เป๊ะเอ้า เราสองคนนะคะหมายถึงคุณกับเขานะเคยมีเสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วก็บรรยากาศดีๆร่วมกันเขาคิดถึงทุกอย่างแบบนั้นโอเคเราเข้าใจที่เขาบอกแล้วว่ามีความจำเป็นอย่างมากเลยที่คุณกับเขาจะต้องปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างมันจากไปนั่นก็คือ ความขุ่นเคืองต่างๆโกรธแค้น hold the grudge เข้าใจปะ บางคนก็แบบเจ้าคิดเจ้าแค้นมากฉันจะเอาแกคืนมีมาดูดวงเยอะแบบเนี้ย บางเคสเราก็ช่วยนะหาคำแนะให้คำแนะนำไปแต่บางเคสเราคิดว่าโอ้ยมึงยิ่งแข่งยิ่งแพ้มึงอยู่เฉยๆเถอะเราก็จะไม่บอกอะไร สงสารเขา ที่ไม่แนะนำให้เอาคืนเพราะอะไรรู้ปะ มันแพ้เขาอยู่ดีอะ แต่บางเคสที่แนะนำไปเพราะมันเอาชนะได้จริงๆดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยเลยนะ สิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือตัดทุกอย่างทิ้งไปพลังงานลบๆนะคะ เอาพลังงานลบๆทิ้งไปแล้วเรากลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้กันใหม่แบบนี้เหมือนเดิมดีกว่าเพราะดูเหมือนเขาจะอยากให้คุณจริงๆเนาะ อ้าวมา นี่ถ้ากลับมาแล้วทำตัวดีๆน่ารักน่ารักขึ้นนะคะโอกาสที่จะได้ไปต่อมีสูงมากแต่เซนส์เราบอกว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทางโดยที่คุณอาจจะรู้และคุณอาจจะไม่รู้ก็ตามเพราะเมื่อกี้เขาก็บอกอยู่ว่าเขาพร้อมที่จะมีแค่คุณคนเดียว แล้วจากหน้าไพ่ The Lovers กลับหัวกลับหางแล้วบวกกับไพ่หลายๆอย่างด้วยนะคะ Four of Cups ด้วย เขาอาจจะปฏิเสธคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาปฏิเสธโดยการหายสาบสูญไป หาคนอื่นอันนี้ก็เป็นได้นะไม่ว่ากัน ตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นแฟน เราก็ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมเพราะเราก็เคยทำคุยแล้วมันไม่ใช่นี่หว่าใจกูอยู่เพื่อ ก็ไปคุยกับคนอื่น แล้วคุยกับคนอื่นไม่ใช่อีกสรุปไม่คุยกับใครเลยรำคาญ นอนดีกว่า <laughs> เอามาดูสิว่าที่บอกว่าพร้อมสำหรับคุณนี่คืออะไรตื้อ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 ปุ๊บ อ่ะ Ten of Cups Reverse ผิดคาด กลายเป็นว่าครอบครัวน่าจะไม่โอเค ที่จะให้มีคุณกับเขาคบกันอาจจะคนละศาสนาอาจจะอายุไม่เหมือนกันอายุแตกต่างเยอะๆหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ผิดคาด อุตส่าห์คิดว่าน่าจะไปมีคนอื่น no อาจจะมีแหละแต่ไม่ได้สำคัญอะไรอารมณ์เหมือนแบบหาตัวช่วยในการ move on เนอะปะ เหมือนที่มนุษย์ปกติทั่วไปก็ทำกันเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการ move on ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนต้องหาคนคุยใหม่ถามว่าจะไปชอบคนคุยใหม่ไหมก็ไม่ แค่อยากให้ใครบางคนที่ดึงโฟกัสจากคนเนี้ยให้หน่อยแค่นั้นเอง ส่วนวิธีการ move on ของเราเหรอคะ อู้ ไม่รู้สิเพราะเราก็ใช้ชีวิตผีบ้าของเราทุกวัน <laughs> มันก็เลยเหมือนเดิมอ่ะมาต่อดีกว่า กลายเป็นว่าครอบครัวนะคะเราคิดว่าความแตกต่างนี่แหละเป็นตัวแปรสำคัญเลยแล้วก็ระยะทางด้วย Six of Swords ค่ะไปต่อไม่รอดหรอกแล้วก็ดูเหมือนคนของเขาอาจจะเป็นพี่น้องญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือสถานการณ์ทางชีวิตสังคมวัฒนธรรม ไม่เอื้ออำนวยก็เป็นได้ที่ไม่อยากให้ไปต่อแต่ถามว่าเขาสนไหม No หมดอารมณ์หมดเวลาสนละเพราะความรู้สึกมันยิ่งใหญ่มากกว่า เราโคตรไม่ชอบเลยเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้คุณรู้ไหมแล้วเราเห็นบ่อยๆที่คนมาดูคลิปพิมพ์ทิ้งไว้ว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันประมาณเนี้ย มันหดหู่นะ คุณลองนึกสภาพคนสองคนมีความรู้สึกตรงกันนะอีกคนนึงแสดงออกชัดเจนเพราะว่าไม่ได้มีอุปสรรคอะไรใดๆคนรอบข้างโอเคในขณะที่อีกคนนึงคนรอบข้างไม่โอเคเราก็ต้องมานั่งปั้นหน้าว่าฉันไม่ชอบเธอฉันไม่อยากคุยแล้วก็ไม่คุยแล้วก็ไปทุกข์อยู่คนเดียว เราก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเขาปวดท้อง จำได้ไหมที่เราบอกว่าเขามีความเครียดและความเครียดน่าจะลงกระเพาะจนปวดท้องเพราะเท่าที่ดูนะจากพลังงานเหมือนช่องท้องเขามีปัญหากินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วไม่ค่อยอยากกินอะไรด้วย มันเหมือนคนหมดอะไรตายอยากนะคะเพราะฉะนั้นเขาดูทุกข์นะคุณ เขาหมดอะไรตายอยากที่บางสิ่งบางอย่างขัดขวางความรักระหว่างคุณกับเขานะคะอ่ะเราขอเป็นใบสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรเนาะ Nine of Cups คุณขาคนคนนี้ไม่มีความสุขมากๆเลยนะถ้าคุณรู้สึกว่าเขาก็ดูหลั่นล้าดีนั่นคือการแสดงออกให้โลกเห็นเฉยๆแต่ข้างในลึกๆแล้วอ่ะเวลาอยู่คนเดียวก็เป็นแบบที่เราพูดไปเลยนอนก็ไม่ค่อยหลับคิดถึงแล้วก็หมกมุ่นด้วยนะ อุตส่าห์อ่านไม่ค่อยซีเรียสมา จริงมันเริ่มซีเรียสตั้งแต่ไอ้ไพ่ใบที่8ละเราจำได้ <laughs> อ่ะมาดูดีว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรบ้าง คุณคนคนนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวจริงๆนะเพราะมันมาจากสุขภาพจิตของเขาที่มันเสียนี่แหละความเครียดเนี่ยหลักๆเลยน่าจะเป็นโรคเครียดสะสมแล้วก็มันไปทำลายระบบการย่อยอาหารด้วยนะคะ อ้าวมา โอเคคุณขา หลายๆคนหรือ คนจำนวนหนึ่งที่มาดูคลิปนี้ถ้ามันจะไปตรงกับพลังงานคุณกับเขาแบบเป๊ะๆนะคุณกับเขาจะได้เริ่มต้นใหม่กัน New Love นะคะ เนี่ยอย่าลืมนะเอาภาระต่างๆไปทิ้งก่อนที่เคยค้างไว้ความเครียดเอ่ยความคับแค้นใจความกดดันต่างๆทิ้งไปให้หมดเลย แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ถ้ายังจะเอาเขาอยู่แล้วเขากลับมาเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะดูน่าสงสารพลังงานเขาน่ะ แล้วก็อดทนนะคะ อดทนสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็ <coughs> การกระทำสำคัญกว่าคำพูด บางคนพูดไปเรื่อยเปื่อยทำไม่ได้ ดังนั้นให้ดูด้วยว่าสิ่งที่เขาพูดนะมัน match กับการที่เขา take action ไหม ดูว่าเขาทำอะไรให้เรา แล้วก็ไปประเมินดูบวกลบคูณหารกับคำพูดเขานะคะ อย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งหมดนะ บางคนก็แค่พูดเอาชนะใจเราเพราะไม่อยากให้เราไปมีคนอื่น อยากให้มีเขาคนเดียว มันก็เป็นไปได้อีก บางคนก็พูดไปเรื่อยเพราะไม่ทันได้คิด ก็มี เยอะ เราเนี่ยคนนึงเวลาคุยกับหนุ่มพูดไปเรื่อยนึกออกปะมันพูดอะไรมาไปเพราะอะไรขี้เกียจทะเลาะ บางคนถามเราได้ซ้ำว่า เธอน่ะมีทุกอย่างเลยอะโอกาสที่ดีทางสังคมฐานะร่ำรวยกับฉันนู่นนี่นั่นหน้าตาก็ดีกว่าตั้งเยอะ คิดยังไง มาเลือกคนอย่างฉันเราคิดในใจกูไม่เคยเลือกมึงกูคุยเพราะมารยาทแต่ถามว่าเราตอบไปแบบนี้ไหมแล้วก็ค่ะค่ะแค่นั้นมันไม่ใช่จบ ตามมารยาทนึกออกไหม นั่นแหละเราถึงได้บอกการพูดน่ะมันมีหลายอย่างแต่การกระทำอีกอย่างหนึ่งแล้วพอเราพูดไปอะค่ะค่ะอย่างนั้นอะแล้วการกระทำเราทำยังไงไม่เคยทักหาก่อนเลยนะ ส่งข้อความมาตอบบ้างไม่ตอบบ้างนานๆทีแต่ต้องตอบเพราะรู้ไหมเกรงใจคนค่ะ เพราะเป็นคนที่มีคนอื่นๆแนะนำให้อีกทีแค่นั้นแหละ อื่นๆนี่ไม่ใช่ฝั่งของเรานะฝั่งของเขานะแนะนำมาเพราะรู้จักเราเห็นเราโปรไฟล์ดี แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นให้ดูการกระทำกับคำพูดมันไปในทิศทางเดียวกันไหมนะ โอเคนะคะทุกคนขอให้เจอกับความรักที่ดีแล้วก็ถ้ารักกันชอบกันก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูโฆษณาให้แล้วก็ Super Thanks ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะมันก็จะมีตอนนี้นะมีทั้งหมด3แบบเลยนะคะแบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะอันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด63ใบนะคะข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี63ใบราคา639บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ